สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันกับ เรื่อง StrategyFic นะครับ รวยอย่างเหนือชั้นนอกตำรานะครับ ซึ่งเขียนโดยคุณภานุวัฒน์ภานุสรณ์เครือปัญญาดีกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะแนะนำให้กับ เอ ไอ กระตุ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเพื่อเป็นเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเป็นนิทาน เบาๆเรื่องพระเจ้ากับ กับคนบ้านน้ำท่วมกันนะครับ เราให้ เอ ไอ วิเคราะห์กัน ตรงนี้ก่อนอื่นเลยจะทักทาย เอ ไอ ก่อนนะครับ สวัสดี Gemini วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหนังสือกันนะ ตามที่คุยกันไปเมื่อวาน โอเคนะ เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังแล้วเดี๋ยวเธอช่วยวิเคราะห์แล้วแยกแยะให้เพื่อนๆเป็นไอเดียกัน เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจน โอเคนะ
สวัสดีค่ะยินดีเลยค่ะดิฉันพร้อมที่จะรับฟังนิทานและช่วยวิเคราะห์แยกแยะให้เพื่อนๆได้ไอเดียและความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ คุณเล่านิทานมาได้เลยนะคะดิฉันตั้งใจฟังค่ะ
โอเคนะครับ มันมีนิทานมันมีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีชายคนหนึ่ง นะครับ โดนวิกฤต เป็น อุทกภัยน้ำท่วมใหญ่นะครับ แล้วเขาต้องลอยติดเกาะอยู่บนหลังคาบ้านนะครับ เขาก็เป็นคนที่นับถือในพระเจ้า และเชื่อเสมอว่า พระเจ้าจะมาช่วยเขา ในขณะที่ เขาติดอยู่บนหลังคานั้นนะครับ ก็มีคนติดขอนไม้ขนาดใหญ่ลอยมา ก็ได้ตะโกนเรียกคนชายผู้ติดหลังคานั้นว่า ลงมาสิ ลงมาด้วยกัน เรามาแชร์กันแล้วเราลอยไปกับขอนไม้ไปด้วยกันโอกาสรอดจะได้มีสูงกว่า แต่ชายคนนั้นบอกว่า เดี๋ยวพระเจ้าก็มาช่วยฉันเธอไปเถอะ แล้วก็ลอยผ่านไป ในเวลาต่อมา มีเรือกู้ภัยซึ่งเหลือที่นั่งสุดท้าย พอดีขับผ่านมา ที่บ้านชายหนุ่ม ชายหนุ่มก็บอกว่าเธอไปเถอะ ฉันรอพระเจ้า เดี๋ยวพระเจ้าต้องมาช่วยฉัน ฉันศรัทธาอย่างจริงใจ แล้วสุดท้ายก็มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งซึ่งบรรทุกน้ำหนักมาเหลือที่อีกหนึ่งท่านเช่นกัน เห็นคน ติดอยู่บนหลังคาลอยอยู่เขาเลยลง ไปช่วยโดยการทิ้งบันไดลงไป ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรแหละ เดี๋ยว พระเจ้าจะมาช่วยฉันเอง เฮลิคอปเตอร์ก็เลยต้องไป เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก็ไม่มีใครช่วยเขาและน้ำก็ได้ท่วมใหญ่หนักกว่าเก่า ทำให้ชายคนนั้นตกน้ำและเสียชีวิตไป เมื่อเสียชีวิตไปชายคนนั้นก็มีโอกาสได้เดินเข้าไปที่ประตูแห่งหนึ่ง และเดินทะลุเข้าไปได้พบชายคนหนึ่ง ซึ่งมีแสงออกมาจากลำคอ ลำตัวรอบตัวเป็นออร่าสดใสเขาลึงรู้ได้ทันทีว่านั่นคือพระเจ้า เขาก็เลยสงสัยถามว่าทำไมท่านไม่ช่วยเขา ในตามที่เขาติดอยู่บนหลังคาตอนน้ำท่วม พระเจ้าบอกว่าเราไปแล้ว ชายคนนั้นบอกว่าท่านไปได้อย่างไรข้าไม่เห็นเจอ พระเจ้าเลยถามว่า ในขณะที่เจ้าติดอยู่นั้น เจ้าเห็นขอนไม้ลอยไปกับคนหนึ่งคนไหม ชายคนนั้นบอกว่าเห็น แล้วทำไมไม่ไปล่ะ พระเจ้าถาม ชายคนนั้นบอกว่าก็ฉันรอท่านไง แล้วเจ้าเห็นเรือที่ลอยมาไหมที่มีที่ว่างหนึ่งท่าน ชายคนนั้นบอกว่าเห็น แต่เราไม่ลงหรอกเพราะเรารอท่านไปไง แล้วเจ้าเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีที่ว่างหนึ่งที่ที่เขาส่งบันไดลิงมารับท่านไหม ชายคนนั้นตอบว่าใช่เห็น แต่เราไม่ขึ้นไปหรอกเพราะเรารอพระเจ้า เราศรัทธาในท่านพระองค์เดียว พระเจ้าบอกว่าจริงๆแล้วเราไปแล้วในขอนไม้ ในเรือลำนั้น และในเฮลิคอปเตอร์นั้นเอง แต่เจ้าไม่เลือกที่จะช่วยตัวเองขึ้นมาเอง เพราะนั้นในทุกที่ ในทุกๆวิกฤต หรือในทุกๆโอกาส นั่นคือ เจ้าต้องคว้าไว้ และทำให้มันได้ดีที่สุด นั่นคือโอกาสรอด ฉันขอถาม เอ ไอ และวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ฟังที จากนิทานเรื่องนี้ที่สอนให้รู้ว่าวิกฤตในโอกาสคืออะไร เรามาดู เอ ไอ วิเคราะห์กันครับ ว่า เอ ไอ วิเคราะห์กันว่าอย่างไร มา เรามาฟังกันสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องในทุกๆวิกฤตมีโอกาสครับ เอ ไอ วิเคราะห์ให้ฟังครับ
นิทานเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ยอดเยี่ยมในการอธิบายแนวคิด โอกาสในทุกวิกฤต ได้อย่างชัดเจนครับ เรามาวิเคราะห์และแยกแยะประเด็นสำคัญจากนิทานเรื่องนี้กันครับ หนึ่ง ความเชื่อที่ผิดพลาด ชายคนนั้นมีความเชื่อมั่นในพระเจ้าอย่างแรงกล้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่เขาเข้าใจผิดว่าการรอคอยอย่างเดียวจะนำมาซึ่งความช่วยเหลือ เขาละเลยโอกาสที่ปรากฏตรงหน้าเพราะยึดติดกับความเชื่อที่ว่าพระเจ้าจะมาช่วยเขาในรูปแบบที่เขาคาดหวังเท่านั้น สอง โอกาสที่ถูกมองข้าม ขอนไม้ เรือกู้ภัย และเฮลิคอปเตอร์คือตัวแทนของโอกาสที่พระเจ้าส่งมาให้ชายคนนั้น แต่เขาไม่สามารถมองเห็นโอกาสเหล่านั้นได้ เพราะถูกบดบังด้วยความเชื่อที่ผิดพลาดของตนเอง สาม การพึ่งพาตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการพึ่งพาตนเองเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าเราจะมีความเชื่อมั่นในสิ่งใดก็ตาม เราต้องรู้จักคว้าโอกาสที่ปรากฏตรงหน้า และลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้วยตนเอง สี่ วิกฤตคือโอกาส อุทกภัยคือวิกฤตที่ชายคนนั้นต้องเผชิญ แต่ในวิกฤตนั้นก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ โอกาสเหล่านั้นมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ชายคนนั้นไม่สามารถมองเห็นได้ ห้า บทเรียนที่ได้รับ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเราต้องเปิดใจรับโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แม้ว่าโอกาสนั้นจะไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดหวังก็ตาม เราต้องรู้จักใช้สติปัญญาในการพิจารณาสถานการณ์ และลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้น การรอคอยอย่างเดียวโดยไม่ลงมือทำอะไรเลย อาจทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตไป การเชื่อมโยงกับแนวคิด โอกาสในทุกวิกฤต นิทานเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของแนวคิด โอกาสในทุกวิกฤต วิกฤตอุทกภัยคือบททดสอบที่ชายคนนั้นต้องเผชิญ แต่เขากลับไม่สามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตนั้นได้ นิทานเรื่องนี้เตือนใจเราว่าในทุกสถานการณ์ที่ยากลำบากจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอหากเราเปิดใจและมองหาโอกาสเหล่านั้น เราก็จะสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคและสร้างความสำเร็จได้ หวังว่าการวิเคราะห์นี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจแนวคิด โอกาสในทุกวิกฤต ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค ตอนนี้มาถึงไฮไลท์ที่ อยากจะให้ เอ ไอ ช่วยคิดนะครับ ก็คือ ให้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบในเชิงธุรกิจ ในส่วนตัวแอดมินเองก็ทำเรื่องสอน สาม ดี สอนออกแบบสถาปัตย์และสอนทำ Unreal Engine สร้างแอปพลิเคชัน สร้างเกม ทำ วี อาร์ ทำ เอ อาร์ ใดๆ แต่ว่าในที่นี้ส่วนหนึ่งอาชีพรองก็มีทำเรียวกับหมูกรอบทอดนะครับ เป็นข้าวเป็นหมูกรอบอบโอ่งทอด แล้วก็หมูกรอบทอด ดังนั้นก็อยากให้ เอ ไอ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบในเชิงธุรกิจ นะครับ โดยจะตั้งคำถามว่าให้ เอ ไอ วิเคราะห์เปรียบเทียบให้เห็นภาพด้วยการยกตัวอย่างในเชิงธุรกิจ เรามาลองดูกันครับ ฉันทำธุรกิจรองเป็นขายข้าวหมูกรอบหมูกรอบอบโอ่ง อยากให้เธอยกอุทาหรณ์เรื่องนี้ มาวิเคราะห์เปรียบเทียบและทำให้เห็นภาพว่า มีประโยชน์ร่วมกันอย่างไรในแนวคิดนี้ ให้เห็นภาพเป็นตัวอย่าง แล้วก็วิเคราะห์ด้วย สำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ ไอ จะว่ายังไง
ได้เลยครับ เรามาวิเคราะห์ธุรกิจขายข้าวหมูกรอบ หมูกรอบอบโอ่งของคุณโดยใช้แนวคิด โอกาสในทุกวิกฤต กันนะครับ สถานการณ์สมมุติ วิกฤตวัตถุดิบขึ้นราคา สมมติว่าคุณกำลังเผชิญกับวิกฤตวัตถุดิบขึ้นราคา โดยเฉพาะเนื้อหมูและเครื่องปรุงต่างๆทำให้ต้นทุนการผลิตหมูกรอบเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ส่งผลกระทบต่อกำไรของธุรกิจ การมองหาโอกาสในวิกฤต หนึ่ง ปรับเมนูและสร้างความแตกต่าง แทนที่จะขึ้นราคาข้าวหมูกรอบโดยตรง คุณอาจปรับเมนูให้มีความหลากหลายมากขึ้น เช่นเพิ่มเมนูข้าวหมูแดงหมูสามชั้นทอดหรือเมนูอาหารตามสั่งอื่นๆ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าสร้างความแตกต่างด้วยการนำเสนอหมูกรอบอบโอ่งในรูปแบบใหม่ๆ เช่นหมูกรอบอบโอ่งรสชาติพิเศษ หรือหมูกรอบอบโอ่งทานคู่กับซอสสูตรเฉพาะ สอง ควบคุมต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ เจรจาต่อรองกับซัพพลายเออร์เพื่อหาวัตถุดิบราคาถูกลง หรือหาซัพพลายเออร์รายใหม่ที่มีราคาเหมาะสมกว่าปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อลดการสูญเสียวัตถุดิบและลดต้นทุนการผลิตใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการร้าน เช่นระบบ พี โอ เอส เพื่อควบคุมสต็อกและลดต้นทุน สาม สร้างแบรนด์และเพิ่มมูลค่า สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง โดยเน้นคุณภาพของหมูกรอบอบโอ่งและความใส่ใจในบริการสร้างเรื่องราว Storytelling เกี่ยวกับที่มาของหมูกรอบอบโอ่งหรือเคล็ดลับการทำหมูกรอบให้อร่อย เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าใช้ช่องทางออนไลน์ในการโปรโมทธุรกิจและสร้างการรับรู้แบรนด์ สี่ ขยายช่องทางการขาย นอกจากการขายหน้าร้านคุณอาจขยายช่องทางการขายไปยังช่องทางออนไลน์ เช่นแพลตฟอร์ม Delivery หรือโซเชียลมีเดียเข้าร่วมงานออกร้านอาหารหรือตลาดนัดเพื่อเพิ่มโอกาสในการขายและสร้างการรับรู้แบรนด์ การวิเคราะห์ วิกฤตวัตถุดิบขึ้นราคาเป็นความท้าทายที่ผู้ประกอบการหลายรายต้องเผชิญ แต่ในวิกฤตนั้นก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ การปรับตัวและมองหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ จะช่วยให้ธุรกิจสามารถก้าวข้ามวิกฤตและเติบโตได้อย่างยั่งยืน การสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งและการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า จะช่วยให้ธุรกิจสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ศึกษาพฤติกรรมและความต้องการของลูกค้า เพื่อนำมาปรับปรุงสินค้าและบริการให้ตรงใจลูกค้า ติดตามข่าวสารและเทรนด์ต่างๆ ในธุรกิจอาหารเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เพื่อสร้างฐานลูกค้าประจำ หวังว่าอุทาหรณ์และการวิเคราะห์นี้จะเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจของคุณนะครับ
ก็วันนี้นะครับในเรื่องทุกวิกฤตมีโอกาสเนี่ยก็ได้รายละเอียดชัดเจนในมุมมองจากตัวอย่างที่ยกมา หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่นำไปประยุกต์ใช้ร่วมกับธุรกิจหรือการงานหรือการเรียนหนังสือใดๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแต่ถ้าจะติดตามบทความต่อๆไปก็กดติดตามด้วยนะครับจะมีเรื่องแนวคิดแบบนี้มาแชร์กันเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ